สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ รายการพระพรยามเช้านะครับก็เป็นรายการที่หนุนใจเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้านะครับ วันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องดูในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมกิจการบทที่ สิบสาม ข้อที่ สี่สิบสอง ถึง ห้าสิบสอง นะครับ
ขณะที่ท่านทั้งสองกำลังเดินออกไป คนทั้งหลายก็อ้อนวอนพวกท่าน ให้กล่าวคำเหล่านั้นให้พวกเขาฟังอีกในวันสะบาโตหน้า เมื่อการประชุมเลิกแล้ว ยิวหลายคนกับพวกเข้าจารีตยิวที่นับถือพระเจ้า ก็ตามเปาโลและบารนาบัสไป ท่านทั้งสองจึงพูดคุยกับพวกเขา และปลุกใจให้พวกเขาดำรงอยู่ในพระคุณของพระเจ้า เมื่อถึงวันสะบาโตหน้า คนเกือบทั้งเมืองมาประชุมกัน ฟังพระวจนะของพระเจ้า แต่เมื่อพวกยิวเห็นคนมากมายก็มีใจอิจฉาอย่างยิ่ง พูดหมิ่นประมาทและคัดค้านคำของเปาโล ส่วนเปาโลกับบารนาบัสนั้นมีใจกล้า กล่าวว่า เป็นสิ่งจำเป็น ที่จะต้องกล่าวพระวจนะของพระเจ้าให้ท่านทั้งหลายฟังก่อน แต่เมื่อพวกท่านปฏิเสธ และตัดสินตัวเองว่าไม่สมควรจะได้ชีวิตนิรันดร์ นี่แน่ เราจะหันไปหาพวกต่างชาติ พระองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งเราว่าอย่างนี้ เราตั้งเจ้าไว้ให้เป็นความสว่างสำหรับคนต่างชาติ เพื่อเจ้าจะได้นำความรอดไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อคนต่างชาติได้ยินอย่างนั้นก็มีความยินดี และสรรเสริญพระวจนะของพระเจ้า และคนทั้งหลายที่ทรงหมายไว้แล้ว เพื่อให้ได้ชีวิตนิรันดร์ก็เชื่อถือ พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงแพร่ไปทั่วตลอดเขตแดนนั้น แต่พวกยิวยุยงบรรดาสตรีมีศักดิ์ ซึ่งเป็นคนต่างชาติที่นับถือพระเจ้า กับพวกผู้ชายที่เป็นใหญ่ในเมืองนั้น ให้ข่มเหงและขับไล่เปาโลกับบารนาบัสออกจากเมืองของเขาทั้งหลาย เปาโลกับบารนาบัสจึงสะบัดผงคลีดินที่ติดเท้าออกต่อพวกเขา แล้วไปยังเขตเมืองอิโคนียูม ส่วนพวกสาวกเต็มด้วยความชื่นชมยินดี และเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
จากพระธรรมกิจการบทนี้ผมอยากจะให้หัวเรื่องกับพี่น้องว่าคริสตจักรที่เติบโตและเกิดผลคริสตจักรที่เติบโตและเกิดผลนะครับ ในบริบทของพระธรรมตอนนี้เนี่ยก็เป็นบริบทที่คริสตจักรส่ง mission หรือว่า ส่งคนออกไปประกาศ ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั่นก็คือคริสตจักรอันทิโอก นะครับแล้วก็ถ้าเรารู้ว่า ถ้าเราดูใน บทที่สิบสามเนี่ยก็เป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่ บารานาบาสและ ซาโลหรือว่าอาจารย์เปาโลที่คริสตจักรส่งออกไป นะครับ เรารู้ว่าในเมืองคริสตจักรอันทิโอกเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นคริสตจักรแรกที่ถูกเรียกชื่อว่าเป็นคริสเตียน และเป็นคริสตจักรนี้แหละที่กำลังส่งคนออกไปให้ไปประกาศ นามข่าวประเสริฐนามความรอดของพระเจ้าไปยังในที่ต่างๆนะครับ แล้วเปาโลกับบารานาบาสก็ไปประกาศตามที่ต่างๆส่วนใหญ่ใน อดีตในวัฒนธรรม หรือว่าบริบทของคนยิวเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะประกาศ ในที่ธรรมศาลา นะอาจารย์เปาโลกับบารานาบาสก็ใช้ ในที่ธรรมศาลานี่แหละครับเป็นการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า และเราถ้าเราดูแล้วเนี่ย ก็มีหลายคนที่มีการตอบสนองพระวจนะของพระเจ้า มีหลายคนที่กลับมาหาและต้องรับพระเยซูผ่านทางบารานาบัสและก็อาจารย์เปาโลนั่นเองนะครับ ในข้อที่ สี่สิบสาม บอกว่าเมื่อ การประชุมเลิกแล้วคนยิวนะครับหลายคนกับพวก จารีตยิวที่นับถือพระเจ้าก็ตามและตามเปาโลและบารานาบัสไปท่านทั้งสองจึงพูดคุยกับพวกเขาและปลุกใจให้เขาพวกเขาดำรงอยู่ในพระคุณของพระเจ้านะครับแล้วในข้อที่ สี่สิบห้า แต่ เมื่อพวกยิวเห็นคนมากมายที่มากมายก็มีการอิจฉาอย่างยิ่งผู้ดูหมิ่นประมาทคัดค้านคำสอนของเปาโล แต่ เปาโลพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่าแต่ เปาโลกับบารานาบัสมีใจกล้าหาญ พี่น้องครับการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยไม่ได้ ง่ายเหมือนอย่างที่เราคิด แล้วก็บางครั้ง อาจารย์เปาโลและบารานาบัสก็เจอการต่อต้านอย่าง ตอนนี้ก็เหมือนกันก็มีคนยิวหลายคนที่ไม่พอใจแล้วก็ต่อต้านคำสอนของ บารานาบัสกับอาจารย์เปาโลนั่นเองแล้วเมื่อมีคนต่อต้านนะครับถ้าเราดูในข้อ สี่สิบหก ท้ายเนี่ยก็บอกว่าอะไรครับเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องกล่าวพระวจนะของพระเจ้าให้ท่านทั้งหลายฟังก่อนแต่เมื่อพวกท่านปฏิเสธและตัดสินตัวเองว่าไม่สมควรที่จะได้จะมีชีวิตนิรันดร์นี่แน่เราจะหันไปจะไปหาพวกต่างชาตินะครับพี่น้องครับคนยิวนี่เป็นคน ชนชาติหนึ่งที่ มีใจดึงดึงแล้วไม่ยอมรับแม้แต่พระเยซูคริสต์เอง และ ณเวลานี้ก็ปฏิเสธ ข่าวประเสริฐปฏิเสธความรอด ที่อาจารย์เปาโลและบารนาบัสมายังพวกเขา อาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่าเมื่อพวกเขาไม่ยอมรับหรือว่าตัดสินใจที่จะไม่เอาชีวิตนิรันดร์เนี่ยเขาก็จะไปหาคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นเราได้เห็นแล้วว่า เมื่อคนยิวปฏิเสธความรอดจากพระเจ้า ความรอดก็ไปถึงคนต่างชาติ นั่นเอง แล้วนะครับ ข้อที่ ห้าสิบก็บอกว่าแต่พวกยิวยุยงบรรดาสตรีนะครับต่างชาติให้นับที่นับถือพระเจ้า กับพวกชายที่เป็นใหญ่ในเมืองนั้นให้ข่มเหงและขับไล่เปาโลกับบารนาบัสออกจากเมือง เขาทั้งหลาย ข้อห้าสิบเอ็ดก็บอกว่าเปาโลกับบารนาบัสจึงสะบัดผงคลีดินที่ติดเท้าออกต่อพวกเขาแล้วไปยังเขตเมือง อีโคนิ ซุมนะครับยุม นะครับเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์เปาโลกับบารนาบัสเนี่ยสะบัดผงคลีดินเนี่ยกำลังบ่งบอกว่าความไม่ว่าการการที่คนยิวไม่ได้รับความรอดหรือว่าไม่ได้รับชีวิตนิรันดร์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขา ความรับผิดชอบ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของเขาแล้ว อันนั้นคือ นะครับ เพราะว่าเปาโลกับบารนาบัสได้ทำเต็มที่แล้วได้รับหน้าที่ของเขาได้ทำหน้าที่ของเขา สิ้นสุดลงแล้วเมื่อเขาประกาศพระวจนะของพระเจ้าและเมื่อประกาศความรอดของพระเจ้าเนี่ย แต่คนยิวไม่ปฏิเสธอันขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบนั้นขึ้นอยู่กับคนเหล่านั้นนะครับแล้วก็อาจารย์เปาโลกับบารนาบัสก็ไปยังคนต่างชาติพี่น้องครับประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับคนไทยที่ได้ยินเรื่องราวพระกิตติคุณก็ มิชชันนารี เข้ามาประกาศแม้แต่คนทั่วโลกทุกเชื้อชาติที่ประเทศที่หรือประเทศที่ไม่มีคนเชื่อเนี่ยมิชชันนารีที่นำข่าวประเสริฐ ไปหาพวกเขาและเขานี่แหละได้รับเพราะมิชชันนารีนั่นแหละที่ เราเองได้มีชีวิตนิรันดร์และได้มีรู้จักกับพระเยซูคริสต์สมมุติว่าถ้ามิชชันนารีไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็ไม่ได้มาก็ไม่มาถึง ในชีวิตของเรานะครับและพี่น้องครับ หลายครั้งเมื่อเราประกาศเนี่ยประกาศบอกเรื่องราวพระเยซูเนี่ย ก็มีหลายครั้งใช่ไหมครับมันก็มีคนตอบสนองและมีคนไม่ตอบสนองมีคนปฏิเสธ และมีคนต้อนรับพระเยซูด้วย พี่น้องครับ ให้เรารู้ว่าคริสตจักร ของพระเจ้า หรือว่าหน้าที่ของคริสตจักรคือหน้าที่ของเราคือเราต้องประกาศ ความรอดของพระเจ้าให้กับคนที่ยังไม่ได้ยินหรือว่าคนที่ได้ยินแต่ยังไม่รับเชื่อ ไม่ต้องรับพระองค์นะครับเพราะทุกคนมีความปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับคริสตจักรไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองคริสตจักรไม่ได้อยู่เพื่อ อะไรครับให้มีอาคารตัวอาคาร หลังใหญ่หรือว่ามีสมาชิก เป็นร้อยเป็นพัน แต่หากจะเป็นประโยชน์อะไรไม่ถ้าเราไม่ได้ประกาศหรือว่าไม่ได้ส่งคนออกไปพี่น้องครับเพราะฉะนั้นให้เรา รู้ว่าหน้าที่ของการประกาศ ไม่ใช่หน้าที่ของ คนหนึ่งคนใดเท่านั้นหรือว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาลหรือว่าผู้รับใช้ที่เต็มเวลาเท่านั้นแต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะพระเยซูก็บอกว่าอะไรครับพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา พี่น้องครับอันนี้คือพระมหาบัญญัติหรือว่าพระมหาบัญชาที่พระเยซูคริสต์ได้ให้กับผู้เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราต้อง ประกาศพระกิตติคุณหรือว่าประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนอีกมากมาย ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยให้เราประกาศเรื่องราวของพระเจ้าต่อไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับบทเรียนจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เนี่ย ให้เรารู้ว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย ให้เราดำรงอยู่เพื่อประกาศพระวจนะของพระเจ้า และนำ คนมาหาพระองค์ นำคนมาถึงคริสตจักรของพระเจ้า หรือว่านำคนมาหาพระองค์หรือพระเยซูนั่นเอง เพราะฉะนั้น บางครั้งเราก็อาจจะละเลยหน้าที่ของเรานั่นคือการการพูดเรื่องราวพระกิตติคุณของพระเจ้าหรือว่าประกาศของประเสริฐนั่นเองเพราะฉะนั้น การพูดเรื่องราว ของพระเจ้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพูด นักเยอะมากหรือว่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพูดยาวแต่เราพูด นะครับ ในสิ่งที่ เราพูดได้หรือว่า พอเหมาะพอควรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คริสตจักรดำรงอยู่เพื่ออะไรครับประกาศ นะครับคริสตจักรที่เติบโตและเกิดผลเนี่ยหมายถึงอะไรครับ ก็เป็นการที่ส่งคนออกไปประกาศ แล้วก็มีผลมีคนเชื่อ ในพระเยซูมากขึ้น นะครับคริสตจักรที่ไม่ได้เป็นว่าคริสตจักรที่เติบโตคือ มีสมาชิกเยอะมากเยอะหรือว่ามีคริสตจักรโลกหลายแห่ง นะครับ แต่หมายถึงเกิดผลในแง่คือมีคนเชื่อเพิ่มขึ้นหรือว่ามีคนที่รับเชื่อในพระเยซูคริสต์มากขึ้น เพราะฉะนั้นให้เราเป็นคนหนึ่งที่เติบโตในพระเจ้าและให้เราเป็นคนหนึ่งที่เกิดผล แล้วก็ผลของการเติบโตหรือว่าเกิดผลเนี่ยก็ส่ง ออกไปเพื่อพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ หน้าที่ของเราพี่น้องครับที่เราจะประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า เมื่อเราประกาศแล้วเขาจะตอบสนองหรือไม่ตอบสนอง อันนั้นก็เป็นเรื่องระหว่าง พระเจ้าระหว่างเขากับพระเจ้าพี่น้องครับแต่สุดท้ายให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่นก็คือประกาศพระวจนะของพระเจ้านั่นเองให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสำหรับข้าพระองค์ทุกคน ที่จะมีหัวใจในการรับใช้มีหัวใจในการประกาศ พระวจนะของพระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีชีวิตที่ เกิดผลให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเติบโต แล้วก็มีใจกล้าหาญในการประกาศมีใจกล้าหาญในการพูดเรื่องราว ของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคน ขอบคุณพระเจ้าข้าพระองค์จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน